สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ใส่สีแดงเนาะ เพิ่มความสดใสนะคะ วัยทองกำลังจะมารับมือยังไงดีนะคะ พินอดีตเคยเป็นพยาบาลแผนกสูติและนารีเวชนะคะ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลนะคะ คุณลูกค้าเกี่ยวกับ เอ่อ อาการวัยทองเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องในสูตรของอาหารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะ ที่ดูแลลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับวัยทองมา ห้า ปีแล้วนะคะ เพราะว่าพินเองเนี่ยปัจจุบันก็อายุ สี่สิบแปด ปีนะ แล้วก็ไม่มีประจำเดือนด้วยนะคะ ถามว่าวัยทองกำลังจะมาเนี่ย จริงๆพินรู้ล่วงหน้ามานานแล้วนะคะ เพราะว่าเราน่ะอยู่ในวงการนะคะ ที่ดูแลคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยทองกำลังจะมาเตรียมรับมือยังไงนะคะ อย่างแรกเลยพินอยากให้ดู เอ่อ แลเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ ปัญหาเหตุหลักๆเลยเนี่ย ต้นเหตุเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ วัยทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เอ่อ เราอะขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ หรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลง น้อยลง น้อยลง จนกระทั่งมันหมดไปนะคะ สังเกตง่ายๆคือเราก็จะไม่มีเลือดประจำเดือนนะ และก็เรื่องเกี่ยวกับอาการข้างเคียงเนาะ อย่างเช่นอะไร ร้อนวูบวาบ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ ผิวนะคะ ผิวที่เคยชุ่มชื้น ผิวที่เคยแบบ เอ่อ เด้งนะคะ ก็จะเริ่มแห้งลงนะคะ แล้วก็มีปัญหาฝ้ากระตามมานะ ภายในนะคะ ที่เคยหนานุ่มชุ่มชื้นเนี่ย มันก็จะแห้งเหี่ยวลงนะคะ บางคนเนี่ยมีปัญหาแห้งคันตกขาว มีกลิ่นติดเชื้อเข้าไปที่โพรงมดลูกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เราต้องรับรู้แล้วก็รู้สาเหตุนะคะ อาหารเนี่ยคุณก็ควรจะทานอาหารที่ให้ไฟโตเอสโตรเจนสูงเนาะ เพราะว่าอาหารที่ให้ไฟโตเอสโตรเจนสูงนะมันก็จะไปชดเชยฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เราอะสูญเสียหรือว่าลดน้อยลงไป อาหารไฟโตเอสโตรเจนมีอะไรบ้างนะคะ เต้าหู้ นมถั่วเหลือง ผักใบเขียว ธัญพืชต่างๆ ในน้ำมะพร้าวนะคะ และที่สำคัญอาหารที่ให้แคลเซียมสูง ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราเข้าสู่วัยทองอะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหากระดูกพรุนง่ายนะคะ กระดูกพรุนในคนที่หมดประจำเดือนนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ มันก็ส่งผลทำให้กระดูกเราเนี่ยพรุนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ให้แคลเซียมสูง โปรตีนสูงนะคะ โปรตีนก็ควรจะเลือกนะคะ ให้เป็นโปรตีนที่ได้จากพวก เอ่อ ธัญพืชนะคะ นมถั่วเหลือง แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็เลือกเป็นพวกเนื้อปลาแทนนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเนี่ย ถ้าเกิดว่างดได้ก็ควรงดนะคะ หรือว่าใครที่งดไม่ได้ก็คือทานได้แต่ว่าให้น้อยลงนะคะ เพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วการย่อยการดูดซึมก็จะไม่ดี ไขมันในเลือดก็จะสูงนะคะ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดติดตาม เอ่อ พินได้เลยนะคะ กดเข้ามาที่หน้าพินเลยนะคะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ